โทรมจนจำไม่ได้เจอตัวที่ตลาดนัด พกเงินในกระเป๋าเท่านี้ ที่ดินใหม่เบลล่า รับมีคนคุย งานรัดตัวแน่นคนว่างคุย 5 นาทีต่อวัน ตั้งแต่กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง นางเอกสาวสุดฮอตเบลล่ารานีก็มีประเด็นให้ติดตามไม่ซ้ำวัน ทั้งเรื่องหัวใจกับหนุ่มๆที่แอบซุ่มมาขายขนมจีบเพียบ รวมถึงเรื่องงานที่จ่อคิวให้ทำเพียบ ทั้งงานละคร ภาพยนตร์ อีเวนต์ โฆษณา บอกเลยว่านาทีนี้ต้องยกพื้นที่ความปังให้กับเบลล่านอกจากนี้เบลล่ารานีก็ยังออกมายอมรับถึงเรื่องหนุ่มๆที่เข้ามาจีบหลังโสดอีกครั้งว่ามีเข้ามาบ้าง แต่ตอนนี้ชีวิตมีอะไรหลายอย่างให้ทำดังนั้นจึงขอให้เป็นเพื่อนกันก่อนจะดีกว่า ถ้ารุกหนักๆเบลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะเราจะไปคุยกับใครได้ มีเวลาว่าง 5 นาทีต่อวัน ก็อยู่แบบนี้ไปก่อน ก่อนที่จะตอบคำถามถึงเรื่องสเปคหนุ่มในใจ ซึ่งเบลล่ารานีก็ตอบว่ารุ่นนี้ไม่มีแล้ว ขอแค่เป็นคนที่เข้ากับครอบครัวได้ก็พอ เบลล่ารานีแคมเปญนางเอกคิวทองฝั่งเพชร สวยและรวยมาก ล่าสุดเปย์เงินซื้อที่ดินริมน้ำทำเลดีดี แถมกว้างขวางสุดๆ อย่างนี้ต้องบอกว่าขึ้นแท่นเศรษฐีนีที่ดินอีกรายเรียบร้อยแล้ว และยังมีบ้านสวนที่เขาใหญ่อีกด้วย หลังนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ แถมยังร่มรื่นและน่าอยู่เป็นอย่างมาก ซึ่งบ้านหลังนี้เบลล่าตั้งใจซื้อให้ครอบครัวอยู่ ซื้อมาได้ประมาณครึ่งปีแล้ว ก่อนที่จะทำบุญบ้านเพื่อความสิริมงคล ภายในบ้านก็เบาๆ 5 ห้องนอนกันเลย ราคาไม่ระบุตรงเป๊ะ แต่เท่าที่รู้ก็ปาเข้าไป 8 หลัก 10 ล้านเป็นอย่างต่ำ งานนี้แม่นายเบลล่าบอกว่าพร้อมทุ่มเพื่อให้เป็นบ้านพักผ่อนของคุณแม่คุณยายและคุณน้า เพราะว่าบรรยากาศดี อากาศบริสุทธิ์แถมไม่ไกลจากกทมอีกด้วย เห็นเป็นนางเอกขยันทำงานแถมยังขยันซื้อที่ดินอีกด้วยสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีที่ควักกระเป๋าเงินนับล้านซื้อที่ดินริมน้ำทำเลไม่ไกลจากตัวเมืองกรุงเทพมากนัก โดยซื้อที่ดินติดกับผู้จัดการส่วนตัว เห็นภาพแล้วรู้สึกดีใจและอิ่มใจตามไปด้วยจริงๆสำหรับเบลล่าเป็นนางเอกคิวทองที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องทั้งละครภาพยนตร์พรีเซนเตอร์ ซึ่งเร็วๆนี้มีหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส 2 เตรียมเข้าโรง 28 กรกฎาคม 2565 นี้ ได้คุยกับพีคไหมว่าอยู่ๆเราก็มาเป็นข่าวด้วยกันอีกรอบหนึ่ง ความจริงมันไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้คุยอะไรลุ้นไม่ขึ้นใช่ไหม ตอนนี้มันไม่ได้มีอะไร นอกจากกองทัพพีคแล้วคนก็ยังโยงว่าเป็นโป๊ปธนวัฒน์ด้วย เอาเป็นว่าไม่ได้ไปแล้วกันค่ะ ที่เราไปออกรายการบอกว่ามีคนเข้ามาจีบบ้าง หมายความว่ามีคนเข้ามาบ้าง แต่ไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษ เยอะไหมไม่เยอะค่ะ หัวเราะ